10 เดือนต่อมา
วันที่ 4 เดือน 9 ปี 2022 นะครับก็เขียงไปโอ้โห ตรงนี้ มันเพิ่มงานให้ผมไหมเนี่ยจริงๆผมว่าผมจะตัดทิ้งมันเป็นล่าอากาศนะ เป็นล่าอากาศ นะเผลอมากลายแทบจะกลายเป็นต้นไปแล้วเลยเนี่ยเชื่อมติดกันหมดเลย ว่าจะตัดทิ้งโอ้ย ปล่อยแม่ง <laughs> ปล่อยแม่งดีไหมเนี่ย <laughs> มึงโตโคตรไวเลย <coughs> นะครับก็ทำการ เขียงกิ่งหลักเขียงกิ่งแขนงไปเรียบร้อยนะครับรอปล่อยฟูนะครับกิ่งนี้มีอาการหักก็มัดลวดไว้นะครับ รอ นะครับรอเขาเจริญเติบโตส่วนต้นเช่นเดียวกันนะครับรอเจริญเติบโตนะแวะเอามาให้กับเพื่อนๆได้ชมครับ
3 เดือนต่อมา
วันที่ 18 เดือน 12 ปี 2022 นะครับกับเจ้าซูโม่อันเตี้ยๆนะครับ แม่ เดี๋ยวรอต้นอีกหน่อย ลากกันยาวๆเหมือนกันคลิปนี้นะครับรอต้นอีกหน่อยอยากจะให้ตรงนี้มันใหญ่ไปด้วยไง นะครับ รอต้นถ้าเกิดว่าเอาต้นแค่นี้ แล้วก็จังหวะที่2เอาแค่นี้มันพอแล้ว นะแต่ว่าผมอยากจะให้เดินให้ต้นนี้มันใหญ่ไปด้วย นี่กิ่งหนึ่ง มันใหญ่เพราะไอ้เนี่ยล่าอากาศเนี่ยเราจะตัดทิ้งก็ลืมเรื่อยเลย นะครับจนเบียดอัดเป็นแผ่นเป็นแบเนี่ยถ้าตัดได้ก็ดีนะ ก็สวยดีกิ่งหนึ่งก็เริ่มเทิมเลยโอ้โหนี่เบรกไว้แล้วเนี่ยครับเนี่ย ในกิ่งหลักนู่นแขนง เบรกไว้แล้วเนี่ย รอ ไม่ได้รออะไร <laughs> จะบอกว่ารอไม่ได้รออะไรเนี่ย คือรอเวลามาเบรกมาเขียงใหม่อีกรอบนึงเขียงใหม่อีกรอบนึงรอให้เขาแตกบริเวณเนี้ย แล้วก็ยังไม่ได้ทำไงนะครับยังไม่ได้ทำ นะคือรอตรงนี้ไปด้วยรอตรงนี้ไปด้วยแต่ตรงนี้ถ้าได้มาเอาใหม่อีกรอบนึงก็ดีนะ ครับแต่ก็ลืมทุกทีเลยนะครับว่าจะทำนะครับกิ่งนี้มันหัก นะไม่รู้ว่าใช้ได้แล้วยังเบียดกันแล้วมั้งเนี่ยนะครับน่าจะเบียดติดกันละ มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูยาวนานเหมือนกันนะครับตอนนี้ ไม่ได้แก้ยังไม่ได้แก้ไขเลยเลยเลี้ยงเต้ากิ่งอย่างเดียวเนี่ยนะครับตัวนี้ นะคิดว่าไม่ต้องแก้ไขแล้ว <coughs> มันค่อนข้างรู้แล้วนะครับกับการสร้างต้นไกล <laughs> โอเคแวะเอามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมครับ
3 เดือนต่อมา
หายัง สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai แม่แกจะทิ่มตา <laughs> วันนี้มาที่ อะไรวะเนี่ย
26
26 เดือน 3 ปี 2023 ยาวนานเหลือกันนะครับตัวนี้ไปดูกัน ถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้นะไอ้เจ้า SUPER Sumo วางน้ำหยดใส่กล้อง กิ่งหลักของกิ่งหนึ่งผม เขาเรียกอะไรอ่ะผมเบรกไว้นานแล้วนะ คือมันพอแล้วแหละนะครับพอแล้วแต่ว่ายังไม่อยากทำรายละเอียด นะครับนี่ เพื่อนๆคงจำก็ได้นะเพราะว่าทำคลิปออกไป ภาคนี้น่าจะเป็นภาค2ผมเดาเอานะ <laughs> นะเพราะว่ามันยาวนานนะครับดูล่าอากาศเนี่ย นะจากที่เคยถ่ายคลิปเก็บไว้เพื่อนๆดูล่าอากาศโอ้โหเป็นไง ตอนแรกผมว่าจะตัดทิ้งไม่ตัดแล้วโอ้โหทำท่าแล้วแต่งแผลเพลินเลยเนี่ยปล่อยมันเงี้ย เราที่ผมมาทำคลิปภาคนี้ก็คือช่วงต้น เนี่ยผมกะว่า แหม จะเอาอีกหน่อยหรือว่าพอแล้วดีเนี่ย แต่ผมก็มองหลายอาทิตย์แล้วนะ ผมมองหลายอาทิตย์แล้วผมกะว่า แหม คือลำตรงนี้อย่างที่เคยคุยไว้ภาคที่แล้วอะนะครับลำตรงเนี้ย นะครับกับลำตรงนี้แล้วก็ลำตรงนี้แล้วก็ลำตรงเนี้ยคือมันก็พอแล้วอะ แหม
อือฮึ
แต่ทีนี้ มันสองจิตสองใจอะนะครับสองจิตสองใจ เราก็คอยจะไปมองต้นมองตูดมัน นะครับอีกอย่างก็ แหมอยากมองตรงนี้ มองตรงนี้มันจะเข้าข้างตัวเองไปหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่ามาเอาตอนนี้โอ้โหเขียงต้นไปแล้ว อ่ะ อาจจะมุมมองอาจจะดูแล้วเข้าข้างตัวเองสักเล็กน้อยนะ <laughs> ถ้ามองตูดมันโอ้โหนี่ผิวนี่แตกเลยเนี่ยเกล็ด แตกเกล็ดเลย ไอ้ต้นขาวๆแบบนี้ไม่ได้ทาสีอะไรนะครับเพื่อนแดดมันฟอกสีนะเดี๋ยวเพื่อนจะเห็นว่าต้นไกลของผมต้นไม้ของผมแต่ละต้นทำไมมันถึงขาวนะไอเนี้ยแดดมันฟอกสีมาดูต้นนี้เนี่ย ต้นนี้ก็ขาวเห็นไหมต้นไกลเหมือนกันแดดมันฟอกสี นะแดดมันเผา นะแต่ถ้าเกิดอาจารย์เบิร์ดเขาเรียกเขาจะเรียกว่าแดดมันฟอกสี อ่ะวันนี้เอาเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆกิ่ง ก่อนที่ จะมาดูกิ่งสองมาดูกิ่งหนึ่งก่อน <laughs> วิธีการ ทดนะครับทดเพื่อให้แตกกิ่งแตกให้มันฟูนะครับสำหรับต้นไกลนะต้นอื่นจะเป็นยังไงก็ว่ากันไปเรื่องต้นไกลเนี่ยก็คือต้องตัดอย่างนี้เลยเนี่ย นะครับอาจจะต้องเขียง เผื่ออะไรเงี้ย ไว้สักรอบสองรอบนะครับคือเพื่อให้มันเหลือใบแบบเนี้ย เนี่ย เอาไปตัดอย่างนี้เลยเนี่ยนะครับตัดเขียงอย่างนี้เลยโอกาสทิ้งกิ่งแม่งโคตรสูงเลยต้นไกลเนี่ย นะครับจะเห็นว่ามันง่ายๆนะ มันไม่ได้ง่ายดังใจคิดนะครับในต้นไกลอันนี้เราเหลือไว้นะเหลือไว้ นะครับแต่ไอ้ฝั่งนี้ตัดทิ้งหมดได้เลยเนี่ยเกะกะ ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ เรามีกิ่งบนนี่ให้เพื่อนๆเรามีกิ่งบนนี่กิ่งบนเลี้ยงลำกิ่งนี้ไว้อันนี้ตัดทิ้งเลยเนี่ย ตัดทิ้งได้เลย นะกิ่งบนนี่อันนี้เรามีนี่เรามีอันนี้อีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้ตัดได้เลยเนี่ย เขียงได้เลย ช่างภาพไปอยู่ทางด้านหน้าไม้ อุ้ยที่รักไปอยู่ทางด้านหน้าไม้ เมื่อกี้โดนตรงนี้สักเล็กน้อย นะครับถึงปานกลาง นะครับเขียงต้นโอ้โหเขียงต้นเพื่อนๆเอ้ย ไม่ใช่เล็กเล็กเลย แต่ต้องเขียงสองรอบ รอบเดียวไม่น่าจะพอรอบเดียวเดี๋ยวจะหักซะ นะต้องซัดสองรอบ เอาทางกล้อง ไม่ถ่ายโคนกิ้งมั้ง เนี่ยใครมาวางยาไว้เนี่ย ใครมาวางยาไว้ ตะเทินนะนี่
ก็มีอยู่คนเดียว
แม่จริงๆ มานะครับเขียงต้นจังหวะแรก รัดตรงนี้เลย ไม่ได้เอาน้ำมาด้วย ผมเห็นมันเล็กไง ก็เลยไม่ได้เอาน้ำมาหยอด เอาแล้วนะได้จังหวะแล้ว ถือว่ายาวนานนะครับเพื่อนๆต้นนี้ เขียงนี่อีกอันหนึ่ง น้ำหูน้ำตาไหลเลยนี่ ต้องเอาน้ำมาช่วยแล้วไปเอาน้ำกัน เอาน้ำกัน เอาน้ำมาช่วยแล้ว เนี่ยต้นไกลเนี่ยที่มันมียางเยอะเนี่ย ต้นไกลเนี่ยนะ ถ้าสมมติว่าอันนี้ผมเคยลองมาแล้วนะครับไม่ใช่พูดเล่นๆนะเคยลอง ที่ลองเพราะว่าจำเป็น นะ ที่ลองเพราะว่าจำเป็น ต้นไกลเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะว่ามันมียางเยอะ นี่ในกรณีที่ใบมันแก่เนี่ยใบมันแก่แล้ว เราไม่อยากริดใบ เนี่ยสมมติอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยใบมันแก่แล้วเราไม่อยากริดใบเนี่ย ในกรณีไม้อยู่ในกระถางนะไม่ได้เกี่ยวกับไม้ที่ปลูกลงดิน ช่วงสงกรานต์เนี่ยผมเคยคือไม้ผมมีอยู่กรุงเทพบ้างบางส่วนช่วงสงกรานต์เนี่ยผมก็เลยไม่ได้รดน้ำเลยที่กรุงเทพ <coughs> แล้วใบมันแก่แบบนี้ทั้งต้นเลย สงกรานต์กี่วันล่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ไหม
5 วัน
5 วัน คือช่วงนั้นผมไม่ได้รดน้ำเลย5 วัน ไม่ตายนะครับไม่ตาย แต่อะไรเกิดขึ้นก็ใบร่วงทั้งต้นเลย นะใบร่วงทั้งต้นเลย อันนี้คือข้อดีของไม้ที่มียางคือเขาจะอยู่ได้ด้วยยาง เขาอยู่ได้ด้วยยาง แล้วไม่ตายด้วยพอรดน้ำพอใบร่วงเสร็จปุ๊บผมก็ไปรดน้ำเหมือนเดิม นะครับแล้ว ก็กลับคืนสู่สภาพ ไม่ต้องริดใบเลย อันนี้พูดถึงต้นไกลนะ แล้วใบออกมานะโอ้โหใหม่สวย แล้วมันออกพร้อมกันทั้งต้นเลยนะ นี่เราอันนี้เขียงไว้ แล้วก็ตรงเนี้ย เดี๋ยวคือเราต้องการบริเวณแถวๆนี้กิ่งหลังอะนะแต่ว่ามันยังไม่มีมาให้เราหรอกนะถ้าเอากิ่งเนี้ย กิ่งนี้มันก็จะสูงไปมันต้องอยู่แถวๆนี้ แต่ทีนี้เราต้องเขียงแบบนี้เพื่อให้ ข้างล่างมันแตกไง เพื่อให้ข้างล่างมันแตกตรงไหนก็ได้อะแล้วเราค่อย เขียงไปอีกรอบนึงอะ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เขียงให้มันเหลืออย่างเงี้ย ถ้าไปเขียงอย่างนี้ทีเดียวโอ้โห มันทิ้งกิ่งมาเยอะแล้วไง นะครับก็คือต้องยอมเสียเวลา ประมาณ2 รอบอะ ประมาณนั้นน่ะ นะไม่งั้นเดี๋ยวไม้มันตาย แล้วมันก็ ถามว่า มันก็เสียดายนะเพราะว่าเราทำมันมาหลายปีไง เนี่ยดูต้นข้างๆช่างกล้อง มันเสียดายนะ มันทำมาหลายปี นี่ต้นหมากก็เนี่ย ไปเอามาจากเพชรบุรีเนี่ย เอ็มตอหมากเพชรบุรีเพื่อนๆรู้จักไหม ถ้าเอ็มตอหมากเพชรบุรีดูคลิปผมนะ อยากจะบอกว่าไอ้ต้นนี้ที่แบกกันมาตายแล้วนะเอ็มนะ <laughs> โอเคไหม แล้วก็กิ่งนี้ กิ่งสอง กิ่งสองก็พอละ นะครับดูจากบริเวณลำเนี้ย นะครับอาจจะเดี๋ยวมันอาจจะบวมได้อีกเพราะว่ามันรัดลวด เอาอีกหน่อยดีกว่า สองจิตสองใจอ่ะ สองจิตสองใจ
ใช่ไหม
แล้วแผลมันก็ยังไม่ค่อยหายดีคือเมื่อก่อนเนี่ยมันอมลวดแล้วผมคลายลวดแล้วไม่ได้เอาไม้ค้ำเรื่องของเรื่อง นะครับพอไม่ได้เอาไม้ค้ำเนี่ย มันหักไง มันหัก ผมก็เอาลวดมามัดไว้เนี่ยเพื่อต้องการให้ผิวมันติดกันเนี่ย แว่นมันเดียวมา อ๋อตรงนี้เริ่มติดกันแล้วเนี่ย อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กิ่งสองกิ่งสอง เดี๋ยวไม้ผมว่าผมขอเอาเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆเอาเลยดีกว่า ไม้มันจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะ เอาเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวกิ่งสองพอกิ่งสามมันก็จะสมดุลกันเองอ่ะ บางทีทำไปผมก็คำนวณนะคำนวณไปคำนวณผิดก็มีนะครับคำนวณพลาดก็มี คำนวณออกแนวรีบๆเร่งๆก็มี นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะตัดบริเวณตรงนี้นะ ตัดตรงนี้เลยดีกว่า ไม่ใช่ตัดไปตัดมาตรงนี้หัก เลี้ยงใหม่อีก เดี๋ยวต้องไปเอาครีมนกแก้วดีกว่าเลื่อยเดี๋ยวหัก เอาตอนนั้นอย่าเพิ่งไปถ่าย มันเป็นตอนอวสานอย่าเพิ่งไปถ่าย ปกติแล้วเนี่ยผมจะพกกระเป๋าเครื่องมือนะแต่ทีนี้ว่ามันร้อนนะครับ ผมก็เลยไม่ได้พกกระเป๋าเครื่องมือ แล้วเรามาทำแค่ต้นเดียวไง มาทำแค่ต้นเดียวต้นนี้ ก็เลยไม่ได้คล้องกระเป๋า ก็เอานกแก้วกัดแทนนะ เพราะกันตรงนี้หัก แล้วเราก็ กันไว้ดีกว่าแก้ แล้วกิ่งหักก็เลี้ยงลำกันใหม่ มันเลี้ยงมันก็ไม่นานหรอกนะครับเพื่อนๆ แต่เพียงแต่ว่า ความเก่าแก่มันไม่เกิดไงมันเกิดไม่ทันกัน จะได้ความเก่าของมัน ไงกิ่งกว่าจะเก่าได้ขนาดนี้มันใช้เวลาไง จะได้ความเก่า ยางก็เหนียวดีจริงๆ เฮ้ย เอาละ ถือโอกาสคลาย ปลดล็อก นะถือโอกาสปลดล็อกนะคลายล็อกแล้ว คืนอำนาจสู่ประชาชนแล้วนะ ยุบสภานะ นี่คืนอำนาจสู่ประชาชนแล้วปลดล็อกแล้วคลายล็อกแล้ว ดูครับพันมาตั้งแต่ ชาติปางก่อนนะ <laughs> เรียกกันได้ว่าพันกันไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน แล้วไม้มันโตเฉพาะลำนี้ไง เพราะเราเลี้ยงเขียงสามเขียงหนึ่งเขียงสองเขียงสามไม้มันโตเฉพาะลำนี้ ไหนวะเนี่ย นะผมว่าภาคคิดว่าภาคนี้เป็นภาคสองนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะภาคสามผมว่า น่าจะสวยขึ้นกว่านี้เยอะนะ ภาคสามก็ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมติดตามภาคสามก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย หลังจากที่ผมทำอย่างเงี้ยไว้เป็นระยะระยะนะเพื่อนๆอย่าลืมติดตามภาคสามมาแล้วกันว่าภาคสามเนี่ยจะสวยเสด็จเบ็ดเสร็จสรตี มากน้อยเพียงใด <laughs> แล้วสำหรับคลิปนี้ผมกับต้นไกลลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ